โถ
เอ้ย ในท้องพระโรงเมืองนี้เขาเลี้ยงนกด้วยเหรอ
โอ้
อะไรอะไรบินเฉี่ยวหัวกูเมื่อกี้วะ
เป็ดกู
อีหนู
ไอ้กูปล่อยเป็ดบินผ่านหัว
หนูคนนั้นแหละลูก
หา
ทีหลังมาเมืองปู่นะลูกนะ
ไม่คะ
ไม่ต้องกลัวอดพืชพันธุ์ธัญญาหารเมืองปู่สมบูรณ์ดี ดูที่น่ามานะแท้นะลูก พกฮอทดอกย่างกับลูกชิ้นปิ้งมากินซะด้วย
สงสัยปู่จะเห็นสิละล่ะ
เห็นอะไรวะ
เห็นฮอทดอกกับลูกชิ้นปิ้งอ่ะ
เอามาพูดกินด้วยเหรอ
ใช่
ขอกินลูกดิ
จะบ้าเหรอ ก็หมดเนี่ยมึงก็ซื้อมามึงกินมึงสิ
กูซื้อตอนไหนวะ
แม่นางข้าหลวงนี่เหรอจ้าที่จะมาสมัครเป็นนางข้าหลวงที่นี่ เออ พวกเธอใช่หรือเปล่า ที่จะมาสมัครในวันนี้จ้ะมีชื่ออะไรกันบ้างล่ะจ๊ะเธอคนสวยเนี่ย
อ๋อ
เออชื่อว่าใบเตยค่ะ
ชื่อใบเตย
ใบเตย
ใบเตย
แบบปู่ปู่มองปู่เหมือนอิจฉาอยากเป็นตัวกูอ่ะ ปู่มองกูใหญ่เลย
ไม่ช้าลูก ถ้าปู่แต่งอะสวยกว่านี้เยอะนะลูก ใบเตยนะลูก
จ้าใบเตย
แล้วเพื่อนหนูอะลูกฮะ
นั่นน่ะสิเพคะ
เฮ้ย
หนู
เธอสองคนมีชื่อว่าอะไรกันจ๊ะ คนเนี้ย
มึง
ไหวหรือเปล่าเนี่ย
ถามใครอ่ะ
ถามมึงอ่ะ
ถามกูเหรอ
ใช่
กระหม่อมฉันเนี่ยมีชื่อว่า
ชื่ออะไรจ๊ะ
ออนเอมีชื่อว่า เอ่อหลักสี่ค่ะ
หลักสี่อ่ะแล้วมีชื่อจริงหรือเปล่าล่ะ ไม่ใช่ชื่อเล่นเหรอ
เอ้า มึงตอบเขาไปดิมึงชื่ออะไร หลักสี่อ่ะ
อีกคนนึงล่ะชื่อว่าอะไร
ไม่ไม่เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเคลียร์ชื่อจริงอีนี่ก่อน
หลักสี่เนี่ยเขาถามนามสกุลมึงอ่ะ เล่นไปสิ
อะไรวะ ไอ้คนจะเลือกตั้งยังโดนต่อยอีก
มึงหมาย ชีวิตใช่ไหม
นี่
แล้วหนูคนนั้นล่ะลูก
ขา
ชื่ออะไรลูกฮะ
ก็หนูหนูเป็นลูกครึ่งนะคะ
ลูกครึ่ง
ลูกครึ่งไทยอเมริกันค่ะ
ไทยอเมริกันด้วย
ใช่ค่ะชื่อไทยหนูชื่อน้ำหวานค่ะ
น้ำหวาน
ค่ะ
และชื่ออเมริกันหนูอะลูก
เฮโรบอย
เธอแนะนำตัวเสร็จแล้วหญิงจะขอแนะนำตัวให้รู้จักบ้างนะจ๊ะหญิงให้นามว่าทีลาวันส่วนทางหัดด้านขวาให้นามว่าจีรา ส่วน นี่คือพ่อปู่ลินทาจ้ะ
ปู่วิทา
ไม่ได้
เฮ้ยอะไรเลย
เจ้าเป็นใคร ทำไมข้ามาเข้าเป็นทายอย่างนี้
กระหม่อมเชิดสุรมังช่อ เป็นทหารเอกขององค์กษัตริย์มังสุมา ที่มาวันนี้ ต้องการเชิญตัวพ่อปู่มินทา พร้อมด้วยหญิงที่ลาวัน เดินทางไปแผ่นดินมามาเลกับกระหม่อมฉันพระเจ้าค่ะ
เพื่ออะไร
เพื่อไปแก้ไขต่างสารจุดที่สอง
สารฉบับที่สอง สุรมังโช จริงอยู่สารตราฉบับแรกข้าเป็นคนเขียนไป จนบัดนี้ข้ายังรอคำตอบกลับมา แล้วสารตราฉบับที่สองมาจากไหน
พ่อปู่ สารจุดที่สองมันมีจริงๆสิ่งสำคัญที่สุดของกษัตริย์มังสุมาโกรธมาก เพื่อยุติสงครามระหว่างเราขอเชิญตัวพ่อปู่มินทา องค์หญิงที่ลาวันไปกับกระหม่อมฉันโดยดีพระเจ้าค่ะ
ข้าไม่ได้ แต่จะมีสิ่งใดกันเล่า ที่ค้ำชีวิตเราและหลานเราที่ราวันเอาไว้
กระหม่อมฉันขอให้สัจวาจา หากสองพระองค์เลือดตกยางออกแม้เพียงแมลงวันกินอิ่มกระหม่อมฉันสุรมังช่อถวายหัวให้เลยพระเจ้าค่ะ
นี่คือสัจวาจาของเจ้านะ จันทิราหลานปู่ ปู่ จะเดินทางเข้าสู่เมืองปัตตานี อีกไม่กี่เวลา ปู่จะกลับมานะลูก
รักษาพระวรกายด้วยนะพี่คะ
มังสุรเดช
ปู่ด้วยนะ
ปู่ฝากด้วย
เชิญพระเจ้าค่ะ